การที่ปุ๊กกี้นอนตื่นสายเบอร์หนึ่ง ทำให้ปุ๊กกี้อดดูการ์ตูน เราจะได้ภาพนี้ครับหนึ่ง ทำให้ อด สอง ใช่ไหมข้อนี้ หนึ่งทำให้อดสองใช่ไหม เด็กที่ท่องมา ทำให้เกรด A นะครับ กรุณา ฉลาดกว่านั้นนะครับ <laughs> กรุณาฉลาดกว่านั้นหนึ่งทำให้อดสองคืออะไรเมื่อทำเบอร์หนึ่งสองได้ทำไหม ไม่ได้ทำแบบนี้เกรด F โอเคเปล่า พี่คำว่าอดไม่เห็นมีเลยมีแต่ห้ามลดยับยั้งป้องกันขัดขวางอันนั้นมันคือ keyword หลักอดก็แปลว่าลดป่ะล่ะ <laughs> ปอไม่ได้ทำป่ะล่ะป้องกันป่ะล่ะใช่ไหมครับ ก็ตื่นสายไอช่องเก้าก็ไม่ได้ดูไงการ์ตูน สมมุติว่าพี่อยากเป็น คนออกข้อสอบ อยากให้มันไปตอบเกรด A ทำไงดีอะ อยากให้มันตอบเกรด A จังเลย หนึ่งทำให้อดดูการ์ตูนอดดูการ์ตูนกลายเป็นรหัสใหม่แล้วคือรหัสเบอร์สองแบบใหม่ ก็จะอ่านได้ว่าหนึ่งทำให้สองป่ะเพราะอดอยู่ในกล่องแล้วใช่ไหมอยู่ในกล่องเราไม่ดูใช่ไหมครับเกรดจะอยู่นอกกล่อง หนึ่งทำให้สองข้อนี้เลยกลายเป็นเกรดอะไรทันที A ความต่างคือขนาดของกล่องจริงหรือไม่จริง พื้นที่ของกล่องต่างกันคำตอบก็ไม่เหมือนกันนะครับเด็กวิดีโอดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเก็ตข้อล่างๆมีอีกเยอะ ข้อห้าครับ แนวนี้ข้อสอบออกหลายรอบแล้ว ใส่คำขยายยาวๆให้เด็กงง เบอร์หนึ่งครับคำพูดเชิงสบประมาทของผู้ใหญ่ย่อมบั่นทอนกำลังใจของเด็ก keyword ที่เราสนใจคือคำว่าบั่น บั่นทอนหนึ่งบั่นทอนสองแสดงว่าสองโดนอะไรครับ สองโดนฆ่าโดนยับยั้งแบบนี้ เมื่อมีคำพูดสบประมาทความมั่นใจของเด็ก ไอ้กำลังใจของเด็กก็ลดลงโดนกำจัดใช่ไหมครับหนึ่งฆ่าสอง และทำให้ความเชื่อมั่นตัวเองของเด็กนี่ไง ทำให้มันเกิดหรือทำให้มันลด อ่านดีๆลด วิธีการออกข้อสอบก็คือใส่คำขยายยาวๆ มีคำว่าลดอยู่ข้างหลัง ในที่นี้คือคำว่าหมด ใช่ไหมครับ ความมั่นใจของเด็กที่ต้องอาศัยระยะเวลายาวนานในการค่อยๆสั่งสมนั้น หมดคำว่าหมดแปลว่าลดจริงไหมลดหรือหายไป แสดงว่าเบอร์สามคือความมั่นใจความเชื่อมั่นของเด็กถูกฆ่าจริงป่ะ สามถูกฆ่าคำถามคือใครฆ่ามันหนึ่งหรือสอง ทำไมไม่ให้สองอ่ะ มีคำว่าและคำว่าและแสดงว่าประธานตัวแรกยังทำสองอย่างใช่ปะหนึ่งฆ่าสองและทำให้สามหมดทำให้สามหมดก็คือการฆ่าเบอร์สามกรุณาอ่านดีๆ หลายคนงับเหยื่อครับน้องหนึ่งทำให้สามน้องก็ซัดเกรดอะไรเลยครับ A กรุณาฉลาดกว่านั้นนะครับอ่าเปิดตอนหน้าต่อไป จริงๆมันคือการอ่านเอาเรื่องนะครับ ไม่ยากอะไรเลย แค่มีความละเอียดรอบคอบนะครับ thoroughness นะครับ <laughs> ใช่ไหม good concept อาจารย์ขลุ่ยก็จัดให้ไปแล้วใช่ไหม A lot of practice ก็ไปโหลดเอาเพจอาจารย์ขลุ่ย และสุดท้ายความละเอียดรอบคอบบวกกับดวง อันนี้ไปทำเอาเอง เบอร์หกความที่คนไทยอ่อนทักษะภาษาอังกฤษทำให้เราหมดโอกาสในเวทีสากล น้องตอบเลยแล้วกัน ข้อนี้ไม่ยาก A หรือ F เฮ้ย A หรือ F A หรือ F มั่นใจหน่อยดิ A หรือ F A นะครับ หมดอยู่ในกล่องใช่ไหม เกรดจะอยู่นอกกล่องเสมอ พี่เปรียบเทียบนะ อะไรที่อยู่ในกล่องเสมือนว่าเราทาสีทับไว้เงี้ย เราไม่เห็นหรอก เราเห็นแค่ว่าหนึ่งส่งผลให้สองน้องก็ได้ว่าแค่นี้จบปะแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งหมดมันเด้งออกไปอยู่ข้างนอก เราค่อยว่าอีกทีใช่ไหมครับ เนาะไปต่อครับ ข้อเจ็ดวิดีโอไม่เข้าใจดูซ้ำนะ <laughs> เพราะว่าเข้าใจว่ามันจะเริ่ม advance แล้ว เบอร์เจ็ดครับ ข้อเจ็ดเราจะมีรหัสทั้งหมดสามกล่องนะครับ กล่องแรกคืออ่านหนังสือล่วงหน้านานๆ กล่องที่สองคือทำให้มีพื้นฐานดี กล่องสามก็คืออะไร ลืมเนื้อหาถ้าไม่ทบทวนประจำหนึ่งสองสามเกรดอะไร การอ่านหนังสือล่วงหน้านานๆ มีทั้งผลดีและผลเสีย น้องว่าเบอร์สองเบอร์สามเป็นลูกของเบอร์หนึ่งหรือเป็นผลของเบอร์หนึ่ง ผล ผลเสียมันเป็นเกรด F หรือเกรด A ผลเสีย ระวังนะนี่คือข้อสอบจริงแนวข้อสอบจริงทำไมผลเสียถึงเป็นเกรด F สมมตินะ พี่บอกว่าพ่ออ่าพ่อพี่เป็นคนดุ พ่อไปดุสมมติว่าพ่อดุลูก ผลดีก็คือทำให้ลูกมีระเบียบใช่ไหมผลเสียคือทำให้ลูกอะไรครับ อาจจะเป็นทำให้ลูกขี้กลัว ถามว่ามันคือผลที่เกิดขึ้นหรือผลที่หายไป ความขี้กลัวเนี้ยเกิดขึ้น แม้จะเป็นผลเสียแต่มันเกิดหรือมันหาย เกิดจริงเปล่าเอาใหม่นะ พี่อ่าผมว่าพี่เป็นคนดุ พี่จะทำให้ลูกพี่เนี่ยทำไมครับ มีระเบียบและขี้กลัวคำว่าขี้กลัวเกิดหรือหาย เกิดถึงแม้จะเป็นผลเสียก็ตามนี่คือข้อสอบปีหลังๆ เขาจะมีหลอกแบบนี้ หลายคนคิดว่าผลเสียคือเกรด F ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่กรุณาฉลาดกว่านั้น ดังนั้นข้อนี้เป็น A <laughs> ผลเสียก็เป็นการเกิดขึ้นนะครับ มันเสียแต่มันเกิดปะล่ะใช่ไหมครับ การคอร์รัปชันทำให้เกิดผลเสียคือประเทศย่อยยับ เห็นไหมแบบนี้อะไร A อยู่ดีมันไม่ได้นะ ข้อแปด มาอีกแล้วครับ โอชี้ชุดนี้ทรงคุณค่านะครับ ดักทางข้อสอบ ระเบียบการแต่งกายของโรงเรียนที่ออกมาใหม่ ห้ามไม่ให้นักเรียนหญิงผูกโบสีน้ำเงิน หรือโบสีน้ำตาล ปูเป้ก็เลยต้องไปซื้อโบลักสีดำมาใช้ใช่ไหม แบบนี้คำถามก็คือกล่องหนึ่งกับกล่องสอง A หรือ F หรือ D A หรือ F หรือ D มีคำว่าห้ามป่ะตรงกลาง มีป่ะ มี แล้วคำนี้เป็นคำที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างคู่นี้ไหม ไม่ใช่ แค่ขยายความเฉยๆใช่ไหม แล้วลองอ่านด้วยความเข้าใจสิครับ ง่ายๆเลยว่า ในเมื่อ กฎระเบียบนี้เกิดขึ้น ปูเป้ไปซื้อโบสีดำ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดไหม เกิด เกิดกับเกิด เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้เกิดตามมา ไอ้คำว่าห้ามเนี่ยครับ มันแค่ขยายเฉยๆว่า กฎระเบียบนี้มีลักษณะเป็นยังไงใช่ไหมครับ สรุป การุณาใช้ความหมายในการตัดสิน เจอคำว่าห้ามอย่าเพิ่งงับ อย่าเพิ่งเป็นเหมือนกับปลาที่ติดเบ็ดนึกออกไหมสรสยื่นเบ็ดให้เรางับ พอตอบอย่างนี้ติดลบเลยครับ ดังนั้นต้องระวังคำว่าที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องบอกความสัมพันธ์เสมอไป กรุณาใช้ความหมาย นะครับ บอกความสัมพันธ์ หนึ่งทำให้เกิด สอง ถูกเปล่า แท้จริงแล้วคำที่บอกความสัมพันธ์คือคำว่าอะไรรู้ป่ะ คำว่าเลย แต่น้องอ่านก็เข้าใจอยู่แล้ว มีกฎฉันต้องไปซื้อ มันเป็นสิ่งที่เกิดเป็นผลนะครับ เหตุผลนะครับ ข้อนี้ ทุกคนเคลียร์ไม่เคลียร์